สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า มื้อนี้อู่ช่างบอยกะ อันนี้บ่ได้เอาไปส่งลูกค้าบ้านอื่นเด้อค่ะ เป็นลูกค้าบ้านเดียวกัน เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นมารับเองค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นมีเพลาให้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือรอสีแห้งแล้วก็เหลือให้ลูกน้องช่างบอยเอาอันฝามาปิดตรงอันลูกปืนให้เด้อค่ะ เป็นของลูกค้าบ้านหนองโน ตำบลวังยาวเด้อค่ะ โกสุมพิสัย อันนี้เป็นพ่วงตามสั่งเด้อจ้า แล้วก็ต้องการได้บาหน้าแบบนี้ ลูกค้าไปสำหรับลากอ้อยเด้อค่ะ คันนี้สเปคกว้างอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ ยาว 4 เมตรค่ะ สูงที่เมตรหนึ่ง แล้วก็ฝาข้างเปิดได้สองบานเด้อค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจก็สามารถสั่งกับช่างบอยได้จ้า ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวมิ้นท์ค่ะ ด้านในสีส้ม อันนี้พา FC มาชมรอบคัน อันนี้ด้านท้ายนะคะ คันนี้ก็แต่งเต็มจ้าลูกค้า ซื้อบังฝุ่นล้อเพิ่มจ้า อยู่ที่ 500 บาท เป็นบังฝุ่นล้อของร้านเองจ้า แบบแต่งให้มันสวยค่ะ มีบังโคลนบังฝุ่นนะคะคันนี้ คันนี้ปกติช่างบอยขายอยู่ที่ 60,000 นะคะ ไซส์นี้ แต่ลูกค้ามีเพลามาเองก็มีส่วนลดหลักหมื่นจ้า รีวิวการเปิดฝาข้างเป็นแบบสองบานนะจ้า จะเปิดง่ายเพราะว่ามันบ่หนักค่ะ เปิดทีละครึ่งกันละกะ คันนี้ก็ใส่เสากลางให้พร้อมจ้า คันนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า 5 เป็นโตคัสซี่นะคะ ตัวกระดูกตรงด้านล่างก็จะใส่รางน้ำหน้า 3 ทั้งเบิดค่ะ แข็งแรงแน่นอนจ้า อันนี้ก็จะเป็นช่วงคอลากเด้อค่ะ รางน้ำหน้า 5 เด้อค่ะ ใหญ่มาก ประกบคู่นี่ค่ะ เชื่อมดามเต็มให้แบบนี้ค่ะ สวยแข็งแรงแน่นอน อันนี้เป็นเพลาของลูกค้าเอามาเองเด้อค่ะ อันนี้ก็ช่างบอยกะ นี่ค่ะ ใส่รางน้ำหน้า 5 วิ่งเลยค่ะ กระดูกตรงนี้ก็จะเป็นราง 3 เด้อค่ะ ทุกเส้นเลยนะ ไม่มีกล่อง 3 ปนนะจ้า แข็งแรงแน่นอน ถ้าสนใจโทรหาช่างบอยได้ค่ะ งานทุกคันก็จะมีการรับประกันนะคะ ใช้งานไปบ่ต้องคิดยากว่ามันสิฮ้างหรือว่ามันสิเพลาขาดจ้า ทุกอย่างมีรับประกันของอายุเรียบร้อยจ้า ส่วนเพลานี่ก็รับประกันอยู่ 6 เดือนนะคะ ถ้าติดขัดปัญหาหยังลูกค้าสามารถแจ้งปัญหาช่างได้ตลอดเวลาค่ะ ทุกจุดค่ะ เดี๋ยวช่างแก้ไขให้